ครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับผม อ่ามื้อนี้ก็ตามเคยนะครับบ่ได้ไปหน้าน้ำมูพี่น้อง อ่าเพราะว่า อ่าพี่ใหญ่สุริยาเพิ่นไปนอนหน้าตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะครับ อ่ามื้อนี้อ่ามีภารกิจอยู่บ้านอ่า เฮ็ดกอลองกอล่ำนี่ล่ะพี่น้อง อ่าพอดีคนตำรับตำราเก่าๆตั้งแต่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างมาเนาะครับผม คนไปคนมาผันมาพอหนังสือเก่าหยิบขึ้นมามาอ่านเบิ่งชื่อผันเป็น สมุดเจ้าของไหมครับตั้งแต่เริ่มเข้าวงการหมอลำใหม่ๆพี่น้อง เอ่อเนี่ยบ้านหนองตับเต่าซิตี้ตำบลป่าปออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ บ้านเกิดเมืองนอนเนาะครับผมอยู่อำเภอบ้านไผ่อยู่บ้านหนองตับเต่า เอ่อ ตอนนั้นเขาวงการ หมอลำมาใหม่ๆพี่ใหญ่สุริยายังบ่ทันได้มานะครับผมตอนนั้นพี่ใหญ่สุริยาเรียนอยู่เทคโนภาคอยู่นะครับผมออกมาล่ำก่อนอ้าย พร้อมทั้งน้องสาวน้องเจี๊ยบทิติมาก็ออกมาน้ำกันนะครับผม สมัยตะกี้เพิ่นไก่ทองแก้วนามานี่นะพี่น้องเล่นก้อนพี่ใหญ่มาเล่น อยู่ประมาณปีสองปีนี่เนาะครับ มา มาเบิ่ง พันเป็นก่อนล่ำเจ้าของเนาะครับผมแต่ว่าซูมือนี่ สุชาติหานสุริเห็นบ่ครับ สุชาติหานสุริ ฉายาหนึ่งสุรชาติก็เป็นอาจารย์สนไส้ไพบูลย์นะครับผมสนชัยไพบูลย์ เพิ่นเป็นผู้ประพันธ์เพลงในเรื่องรามเกียรติ์ เป็นผู้ ให้ฉายานะครับผมพอดีก็ไปกราบเรียนหลวงปู่พร้อม ว่าฉายานี่เป็นไงหลวงปู่พอใจหลายครับเพิ่นว่าโอ้ผู้แต่ง ชื่อให้มาดีแท้เพิ่นว่าเพิ่นก็พอใจหลายว่าหนึ่งสุรชาติจังซี่ เพิ่นว่าชื่อดีนะครับผม ชื่อดี ต้องขอบคุณอาจารย์สนชัยไพบูลย์เนาะครับผม ที่ เฮ็ดให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มีมื้อนี้วันนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมก็เพิ่นเจริญรุ่งเรืองแล้วเนาะครับผมการทำมาหากิน ของเพิ่นก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากิจการก็ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับผมขอบคุณ อาจารย์สนชัยไพบูลย์หลายๆนะครับผมที่เฮ็ดให้ หนึ่งสุรชาติได้มีวันนี้นะครับผมคนได้รู้จักหนึ่งสุรชาติ ได้ให้ฉายาหนึ่งสุรชาติใหญ่สุริยาเกียบทิติมาจังซี่นะครับผมหลักล่าม ก็ไปกราบเรียนหลวงปู่พร้อมนะครับผมหลวงปู่ก็พอใจหลายนะครับ ซึ่งเพลงแต่ละเพลงในเรื่องรามเกียรติ์ก็มีแต่เพลงม่วนๆพี่น้อง อาจารย์สนชัยไพบูลย์เพิ่นพาไปเฮ็ดไปทำตั้งแต่กุลาห้องอัด คุณพ่อนุ่มผู้ไทยนะครับผมพาเฮ็ดพาทำมานะครับ บานี้บทก่อนที่อยู่ทั้งหน้านี้หนังสือเล่มนี้นี่ ลายมือเจ้าของเองนะครับเขียนเองเลยเพราะว่าเพิ่นให้เขียนเอง ผู้ใดมาเรียนล่ำตั้งแต่สมัยตะกี้เพิ่นสิโยนหนังสือเป่าให้ โยนหนังสือเป่าให้นะครับผมกับปากกา คนละด้าม แล้วก็มาเขียนเอาน้ำเพิ่นนะครับผมเพิ่นว่าคันเขียนเอานี่ความจำมันจะเกิด ปัญญามันสิมีนะครับผม บ่นว่าเพิ่นเอามาให้แล้วมาทองตามที่เพิ่นเขียนมานี่ ปัญญาบ่เกิดสมองบ่มีจังซี่นะครับเพราะว่าเฮาเขียนแล้วก่อนเฮาสิทองนี่มันสิผ่านสมองผ่านสายตาผ่านมือเฮามันสิจำง่ายนะครับผม อ่าอันนี้เป็นกลอนเก่ากลอนเปิดฉากที่พี่น้องได้ยินผ่านๆหูมาหลายๆเทื่อแหละครับ เอ่อโลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บ่คงที่เสมอไป ธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่อง ค่อนค่อนไก่ค่อนค่อนไก่มันหมุนไปตามวาดธรรมชาติทรงให้ย่อมมีมือนี้พบกัน รัตนศิลป์จากท่าน จนกลัวสิเริ่มหลงจนมองเห็นทางวางสิขึ้นนิยามคาน บุญสมภารยังอยู่สู้เติมนี่เสริมแต่งบ่ฮอนเขินขาดแห่งคือซิ่วกุ้งดอกห้างบึง หัวใจท่านยังลึกซึ้งยังเป็นห่วงทางคณะขอบพระคุณเด้อครับที่พบกันวันนี้ กระผมยินดีล้นจึงอวยพรนี้ปีใหม่ขอความสุขส่งให้ลุงป้าดอกหญ้า ตลอดลุงและนา น้องพี่ก็คือกันความสำราญยังดีดังเดิมเหมาะไม่มา เมนจะทำการสร้างหน้าสวนนี้หัวไอทั้งพ่อค้าแม่ขายก้อยและหลังเขาหุ้มเจ้าคู่สุทาง อย่าได้เขินขาดห่าง หัวให้นี่หน้าสวนให้ได้ขนมาเต็มอังสางนี่ลุงป้า ปีสิไม้มันเข่าเงินคำไม่แน่นอันสมจะหวังพี่น้องลุงป้าผู้สู่คน พระนาตั้งแต่ต้น จึงก่ออวยนิลงก่อนนำคำสอนมาจากกล่าวคานิวานเวา นี่เป็นเอิญก่อนเปิดผาดเปิดฉากเนาะครับผม ผมมีน้ำในเรื่องการแสดงสิแจ้งบอกซื้อปิ่นทองตอนเท้าแนวเหนือนอสกุล บริบุญเพียพร้อมพงเผาวงกษัตริย์จัดว่าเป็นตัวเก่งเอกองค์ในเรื่อง แต่การเมืองบ่ทันหูพอยังเหงาบ่ทันใหญ่ได้แต่หาเที่ยวเล่นตามคืนประเภทตนพ่อแม่เอ้ยจีเจ็บผมน่ะมากล้นคือว่าอันพาสูตรพาสนุกหัวใจได้ใหญ่มาปานนี้ผมต้องพาคุณเล่นสนามหลวงเล่นวาวเล่นเศร้าพวกขาหาไว้บ่ขาดเขินว่าแต่ผมเหียกเอินต้องเอาว้าวนี่มา สิไปจ่าดอมคุณเบิ่งก่อนนะดอกวันนี้ อ้าวพวกเจ้ามาเลยเหรอ เออป่ะเฮาสิพาไปเล่นสนามหลวงเลนวาวนี่คุณเอ้ย พ่อพงแต่งตั้งมีพาหมู่ขุนเขาแล้วจึงไล่ลาผัดภาคหงวังกวงองค์ผู้มีจำตั้งบ่ทันนั้นตกแต่งต้องเสียงแต่กำสนามกวางดังไม้เทศเทศใหญ่ไหลลังตามเสด็จดูพระคือสีแดงขึ้นประทาถ้วยใหญ่ ขุนเขาขาทโยธาพวกภัยคงกงกังหลังท้ายไฟขุนขึ้นขึ้นกองกองเป้าสานิกรลาสดรซ้ำเมืองที่ลางลายลีลาย หลังจากนั้นปิ่นทองก็เดินทางไปแล้วครับผมไปแลนวาวนะครับผม ปิ่นทองของคอยทาเวลากะลำลวงยังบ่เห็นพวกขาคนสายนี่ตาวมา มวยหน้ากาดฟ้าลมเลงบ่มีหยุดจีเจโจจุลาวาวบาบ่มีแล้ว ได้ยินขุนกาวาว ทั้งที่นำมวนหา ใจขนิ่งจุลาวาวบานี่เหลือล้น เม่นว่านางสิเป็นมาขั้นเป็นมากะบอบาสืบเบิ่งก่อนนะสืบเบิ่งก่อนนะดูนาสิดังได้ ขั้นไว้ใจเกี่ยวฟันนั่นเป็นห่วงจุลาหลายต้องสิตามไทยคุณภัยพ้นดอกวันนี้ เอ่อไปเล่นวาวจุฬานะครับผมพอดีวาวขาดลอยไปพุ่นละ ตกบ้านนางแก้วนะมาอามาตย์ไทขุนกะมา กราบทูลพระปิ่นทองนะครับผมว่านางแก้วเนี่ยบ่ยอมทรงวาวขึ้นให้ ปิ่นทองจังได้ติดตามไปหานางแก้วนะมาอยู่กระท่อมนะครับผม องค์ผู้มีหลวงเขา ไปถึงที่ยังสถาน ได้มาถึงเฮือนซันบนพนังนิเศร้ายัง จึงได้วอนเวียนเอิญเล่นาง นี่เปิดนายทั้งสมเพชนาน้องจึงจ่าว่านี่กล่าวขาน โอ้ขอประทานโทษเธอนิสาวเอ้ย นาเจ้าเป็นมาจังซี่ตั้งแต่เกิดเลยตีน้อง แม่เจ้าตั้งซื้อให้ว่าจังไดกันนี่ล่ะเอ้ โอ้เธอเป็นคนเก็บวาวได้แม่นี่ว่าน้องโอ้นี่แก้วเอ้ย คือว่าเธอนี่เป็นผู้ที่มีบุญญาวาสนาสูงส่งจริงเลยนี่น้อง ในฐานะที่เธอเก็บวาวพีได้ในครั้งนี้ พี่สิมีรางวัลหรือของขวัญให้เธอสักอย่างเมื่อพี่สิยกให้คิดว่าเธอนี่สิบ่ชอบนั่นเองพอเหตุนั้นฉันต้องให้เธอเรียกเอา เมนเธออยากได้เงินคำแก้วแนวใดพี่บวาลาเอ้ยหรืออยากได้เสื้อผ้าอาภรณ์เขามาใส่ ขั้นเจ้าอยากได้หญ้าป้องหญ้าใส่กสิจัดการพวกไทขุนเขาไปหามาให้เว้นแต่ดาวอยู่ฝ่าเพียวให้บ่ถึงนี่แก้วเออนั่งแก้วนามากอะ ลังเลนะครับผมตอบหน้าตอบหลังว่าท่านนี่ชัดเจนนะครับบัตรที่ออกเบ้าออกมาบอกว่าอยากได้พระปิ่นทองเป็นผัวแหละครับพี่น้องเออโอ้นี่แก้ว นี่แก้วเอ้ยอืม นี่ตีถวยเรื่องอยากปีนเสวพาเนี่ยฮะ ตั้งแต่บริวารมีหมื่นนางก็เหลือล้น เขานี่บ่สนใจซ่อนนอนแฝงกิ่งกอมเหลียวบังเสกเลยนาคือมาพ่อใหญ่พมอีนาทะเลนเอ้ยเออปินท่องดานางแก้วนามานะครับ หลังจากนั้นก็ ตกลงแล้วครับผม ตัวบอกว่ามือออกไม่สิบหกคำ สีน้ำเฮขันบางมาขอนางแก้วนามาดีใจหลายพี่น้องก็เลยส่งวาวให้พระปิ่นทองไปนะครับผม อืม พ่อจะได้วาวแล้วพงหลวงไล่กลับเลยบ่มีคำจาสั่งพนังพอน้อยพงก้อยใจคงกลับขึ้นไปมีบันซองพงยิงซองสนามกว้างนางไม้ป้าพวกใหญ่เยงใส่วังหลวงป้าห่วงคุ้นจากสถานเฮือนน้องก้อยใจตั้งเตรียมตัวตกแต่งยิงเสกำสนามกว้างดังไม้ป้าพวกใหญ่ไล่จากเคหาเรามานี้มานาละดอกผาควรเดินยาย ฟังเสียงเก่าสาวเวา เสียงสาธารณคนหนังกำนันในวังสากันนี่เขาเว้า ผมทั้งกันที่เท่านางสนมนี่เว้าว่าเขาว่านางนามาหาแก้วมอบพระองค์ พระตกลงแต่งไว้ที่เป็นมิงมเหสีในมือมีเสียงเดียวซากันนั่นบาน บุญสมภานิของแก้วเคยของมีเคียงพีมีคนเขาก็เว้าจาตานก็ใส่หู ที่มาเป็นผู้สอนอิงแอบนอนดอง เนี่ยบองสิมาดมคมใจเพราะทนได้ ต้องสิไปถามคุณพระบิดานิสากรเสียวอยู่ซ่อนไผสู่อยู่เป็นพ่อแม่เอ้ยแต่ละเว้นก็บ่ได้แหนงนายสังหลายหอดบ่ไก่เที่ยวทางหัวมันพอครั้ง เขาสาลือก็ตามแล้วความจริงบ่ทันหอดต้องสิเขากะไปถามเหตุการณ์เบิ่งก่อนนะ เท่าหลวงลำสิแยงใส่พระลงหลวงบอนพงปีตาว่าการทุกวัน หรือไทยเท่าแยงถึงผู้เป็นพอพ่อจะท่านเทียบเท่าทวินวายทวินวายแล้วกล่าวว พ่อเอ๋ย เออนี่นะครับ นิทานตั้งแต่สมัยโบราณโบราณผู้ใดมาเรียนร้องเรียนล่ำสมัยตั้งแต่กี้เพิ่นสิยก หนังสือให้เป็นสมุดเป่าเนาะครับผมโยนให้เป็นเล่มเขียนเอาแต่กี้ใส่แต่ก่อนล่ำพี่น้อง คิดเบื้องแก้วนะมานี่บทเดียวเลยครับบทของปิ่นทองผู้เดียวครับ หนังสือเล่มนี้นี่ ต้องท่องให้ได้จังสิได้เป็นปิ่นทองประมาณนี้ไหมพี่น้องขอบคุณทุกแรงใจเด้อครับผมที่ติดตามช่อง YouTube หนึ่งสุรชาติ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดไข้หายจากโรคใบนี้ไปนะครับผม ฟังล่ำเนาะครับมื้อนี้หลังจากที่ฟังตลกโปกห้าคลายเครียดกันมาหลายๆมื้อหลายๆวันแล้วก็สิผสมผสานกันไปนะครับผมขอบคุณฝาก กดช่อง YouTube หนึ่งสุรชาติเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ